ค่ะสวัสดีนะคะมาพบกับช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้ เช่นเคยนะพ่อพดกับแม่พานะคะก็พากันนะคะมาตัดหญ้าให้กับสองแม่ลูกนะคะ เช้าเช้าวันนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะรถเข้ามาไม่ได้นะคะ อ่ารถก็จะต้องจอดไว้นะที่ถนนใหญ่นะคะพ่อพดของเรานะพ่อพดอ่ะพ่อพดเป็นคนเบรกนะคะแม่พาก็ เป็นคนตัดนะคะก็นี่แม่พาตัดเป็นที่เรียบร้อยนะพ่อพดก็เบรกไปใส่รถนะคะวันนี้ฝนตกด้วยนะคะ อ่าวันนี้ฝนตกโปรยๆนะคะตั้งแต่ เช้ามืดเลยนะคะนี่ ยานะคะที่แม่ควานนะคะซื้อไว้ให้น้องก็ อาตัดน่าจะได้ ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแม่แม่จ๋าน่าจะตัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เอเจ้าของ เจ้าของแปลงหญ้าก็เริ่มแบบว่า อ่าเริ่มแบบว่าให้นะคะแม่พากับพ่อโพดของเราตัดเร็วๆนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่านี่นะคะก็ อาตัดนะคะรอบก่อนๆก็ขึ้นแบบว่าสูงแล้วนะคะ อ่าก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะที่ อ่าแม่แม่นะคะแวะเข้ามาเมตตาป้อนผลไม้ให้น้องนะคะก็ อาทีนะคะแม่พากับพ่อโพดนะคะซื้อไว้ให้น้องก็ยังเหลือเยอะนะคะแม่แม่จ๋ารังอ่ายังเหลือเยอะนะคะ เฮ้ย อ่านะคะยิ่งนานๆไปยิ่งสวยนะคะคุณแม่จ๋าต้นแบบว่ายาวมากๆเลยนะคะ โอ้ยวันนี้ฝนตกลื่นนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้ฝนตกลื่นด้วยนะคะ ไอ้นาพาแม่แม่มาดูใกล้ๆนะคะต้นแบบอุ้ย สวยมากๆเลยนะคะ อ่าวันนี้ก็ฝนยังตกปรอยๆนะคะแม่แม่จ๋าแม่พาพ่อพดก็ อาเปียกไปตามๆกันเลยนะคะ เฮ้ ก็ยังเหลือเยอะนะคะแม่แม่จ๋าเหลือเยอะนะคะแม่พาว่านะคะที่อาแม่พากับพ่อพดซื้อให้น้องนะคะ เจ็ดพันคะแนนแม่พาว่าคุ้มเกินคุ้มเลยนะคะ นี่นะคะก็ ยังเหลือเยอะเลยนะคะแม่แม่จ๋าเรื่องยือ่าเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าของนะคะเจ้าของหญ้าก็ อ่าเริ่มนะคะเริ่มอาจจะให้แม่พากับพ่อโพดนะคะรีบๆตัดนะคะจะได้ให้แบบว่าหญ้าขึ้นอ่าทันกันนะคะแม่แม่จ๋าดู แม่พาตัดรอบก่อนกับพ่อโพดนะคะ อ่าช่วงนี้ก็หน้าฝนรถเข้าอ่าค่อนข้างเข้ายากด้วยนะคะแม่แม่จ๋าดีนะคะแม่พากับพ่อโพดก็จะต้องเบรกนะคะไปใส่นู่นเลยนะคะที่ อาที่ถนนใหญ่นะคะคุณแม่แม่จ๋านู่น อ่ะพ่อโพดของเราก็ อ่าใส่หญ้านะคะ โอ้ย อ่ะถ้าเป็นหน้าแล้งรถก็จะเข้ามาถึงนะคะแม่แม่จ๋าอ่ะแม่พากับพ่อพดตัดเสร็จก็จะโยนใส่รถเลยนะคะก็ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันทุกวันเลยนะคะรถเข้ามาไม่ได้นะคะก็จะต้องพากันตัดแล้วก็เบรกนะคะดูโอ้ยรอบนี้ก็สวยนะคะแม่แม่จ๋าดู ขึ้นมาสวยแล้วนะคะก็ อาแม่พากับพ่อพดก็ อาต้องเร่งรีบนะคะตัดให้อาจะได้ให้หมดเร็วๆนะคะเพราะว่า อาเจ้าของแปลงหญ้านะคะก็เร่งมาแล้วนะคะบอกว่า ให้เวลานะคะแม่พากับพ่อพดอุ๊ย แค่สิบห้าวันนะคะคุณแม่จ๋าแค่สิบห้าวันค่ะจะต้องอาตัดให้หมดนะคะดูหญ้าก็เหลือเยอะด้วยนะคะ อ่าและที่สำคัญนะคะหน้าฝนด้วยนะคะรถเข้ามาไม่ถึงนะคะก็ต้องพากันตัดแล้วก็เบรกออกไปนะคะคุณแม่แม่จ๋า โอ้ยถือว่านะคะเป็นงานที่เหนื่อยมากๆเลยนะคะเหนื่อยก็ อาแม่พาพ่อพดก็สู้ๆนะคะเพื่อสองแม่ลูกของเรานะคะแม่แม่จ๋าดู อุ้ย หญ้าขึ้นมาก็สูงแล้วนะคะแม่แม่จ๋าเจ้าของที่ อ่ะเขาก็เลยเร่งนะคะเร่งให้แม่พากับพ่อพดรีบตัดให้เสร็จนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า ยิ่งนานๆนะคะต้นอ่ายิ่งสูงยิ่งยาวนะคะยิ่งสวยแล้วก็อาทีแบบว่าหญ้าทีมากๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่พาก็ เก็บสัมภาระนะคะแม่แม่จ๋าเก็บสัมภาระก่อนนะคะ อีสวยมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า แม่พาก็น่าจะตัดไปได้ครึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่แม่ตั้งแต่แม่พากับพ่อพดซื้อไว้นะคะก็น่าจะตัดไปได้ครึ่งแล้วนะคะดู รถพ่อพดของเรา ตอนเช้านะคะลองเอาเข้ามาดูนะคะแม่แม่จ๋า ปรากฏว่าติดนะคะกว่าจะเอาออกไปได้นะคะหุย เล่นเอานะคะแม่พาหอบเลยนะคะจะต้องแบบว่า เอช่วยนะช่วยพ่อพดนะคะ เกรียมตัวนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะแม่แม่จ๋าเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะฝนตกลินลินนะคะคุณแม่จ๋าฝนตกลินลินด้วยนะคะ อ่ะพ่อพด เฮ้ย ก็จะให้พี่อาร์มนะคะ อยู่เฝ้านะสองแม่ลูกนะคะแม่แม่จ๋า อุ้ยดูตัดก่อนนะคะคุณแม่จ๋าสูงแล้วนะคะ อาเจ้าของที่ก็เลยอ่าให้แม่พากับพ่อพดร้านรีบๆนะรีบๆตัดให้เสร็จนะคะแม่แม่จ๋าดูทาง ทางแบบว่าเฉะแล้วก็ลื่นนะคะแม่แม่จ๋ารถเข้ามาไม่ได้นะคะดู โอ้ย วันนี้ได้หญ้าไม่ค่อยเต็มรถเลยเราพ่อ <laughs> เอ้ยดูนะคะทาง ทางขึ้นลงก็แบบว่าค่อนข้างจะหวีหนักมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าดู โอ้ย ลื่นด้วยนะคะดู สู้ไหมพ่อ
ดูครับ
<laughs> อาพ่อพจน์บอกว่า สู้ๆนะคะเพราะว่าในแต่ละวันนะคะก็ อ่าแบบว่านะคะเราจะต้อง อ่าสู้นะคะแล้วก็ทำเพื่อสองแม่ลูกนะคะในแต่ละวันนะคะก็ อ่าถึงฝนจะตกแดดจะออกนะคะก็ อ่าที่อ่าแน่นอนนะคะคือไม่ให้สองแม่ลูกของเราแบบว่าอ่าไม่มีหญ้ากินนะคะแม่แม่จ๋าถึงแดดจะออกฝนจะตกเราก็ อาต้องทำตามหน้าที่ของเรานะคะให้อ่าเสร็จสมบูรณ์นะรุล่วงนะคะแม่แม่จ๋า เฮ้ย ว้า เอาพ่อพดสู้สู้ <laughs> แม่พาเป็นคนตัดพ่อพดเป็นคนเบรกนะคะแม่แม่จ๋าแม่พาอ่าตัดกองไว้เสร็จนะคะก็อ่าช่วยพ่อพดนะคะเบรกมาไว้นะคะ
สู้ครับสู้ๆครับ
อ่านะพ่อพดของเรานะคะก็นี่นะเอาขึ้นรถด้วยนะคะ ในแต่ละวันนะเราก็แบบว่าโอ้ยสู้เต็มที่เลยนะคะเพื่อสองแม่ลูกของเรานะคะ ว้ายนึกว่าแต่จะไม่ได้เต็มรถกระบะแล้วพ่อ
เออ รุ่นไหนแล้ว
<laughs> อาพ่อพดบอกว่ารุ่นไหนแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
สองสี่เก้าเก้าเลยไหม
รุ่นไหนแล้วรุ่นสองสี่เก้าเก้าเว้อ <laughs> เฮ้ย อ้าวใกล้จะเสร็จแล้วพ่อใกล้จะเสร็จแล้วสู้สู้ เฮ้ยเหนื่อยนะคะแม่แม่จ๋าเหนื่อยนะคะ ฝนก็ตกลินลินด้วยนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้นะคะฝนตกลินลินนะคะทำให้แบบว่าทางเข้านะคะไปตัดหญ้าของเราอุ้ย เข้าไปไม่ถึงนะคะแม่แม่จ๋าดู เฮ้ย หญ้าก็สวยด้วยนะคะแม่แม่จ๋าหญ้าก็สวยมากๆด้วยนะคะ อามาส่งนะคะมาส่งพลังใจให้พ่อพจน์ของเราโต เอาแล้วเร็วพ่อใกล้จะเสร็จแล้วเย่เย่ใกล้จะเสร็จแล้วพ่อ <laughs> แม่ปาเป็นคนเป็นคนให้กำลังใจพ่อพจน์นะพ่อพจน์ของเราเว้ยโอ้ยงานนี้สองแม่ลูกของเราอ่ากินอิ่มๆนะคะแม่แม่จ้าในแต่ละวันนะคะดู อ่าแม่พากับพ่อพจน์ก็จะอัดไปให้น้องเต็มที่เลยนะคะเต็มรถกระบะนะคะ เหนื่อยก็สู้นะคะแม่แม่จ๋าเหนื่อยก็สู้ๆนะเพื่อสองแม่ลูกของเรานะคะ จะได้มีหญ้ากินอาเต็มอิ่มนะพอโพสของเราว่าท้อแต่ไม่ถอยอาถ้าท้อบ้างเราก็ถอยอยู่นะคะ
ท้อแต่ไม่ถอย
เราก็ถอยออกมาสักเก้าสองเก้าก่อน แล้วเราก็ต้องสู้กันใหม่นะคะแม่แม่จ๋า เหมือนอย่างวันนี้นะคะรถติดนะคะแม่พาก็คิดในใจเอาอีกแล้ว วันนี้รถติดอีกแล้ว เอจะได้หญ้าไปให้สองแม่ลูกหรือเปล่าเนาะแม่พานะยังคิดนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่ามา พอโพสนะคะลองเสียงเอารถเข้าไปดูนะคะ เข้าไปปรากฏว่ารถติดนะคะแม่แม่จ๋ากว่าจะเอาออกมาได้นะคะอาเล่นเอาแม่พานะคะ
ปรากฏว่าเรียบร้อย
เล่นเอาแม่พากับพ่อพจน์นะคะ ทั้งหอบทั้งเหนื่อยเลยนะคะ เช้าเช้าวันนี้นะคะ เฮ้ย ค่ะนะคะฝากกดติดตามนะช่องเล็กๆนะช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองด้วยนะคะ